นั่งไกลๆ ก็นั่งบ่ได้เนาะ นั่งก็จะมานั่งมอๆ นี่ จักเป็นหยังหื้อเว้ย นั่งไกลๆ กันก็บ่ได้ติ เอาแต่แม่นั่งนี่นั่งตามเลยเนาะ ชานม รู้จักซื่อบ่ ชานม แม่เป่าผมอยู่ เดี๋ยวก็ไปนอนแล้ว คือบ่ไปนอนบักหล้า หือ มานั่งเฝ้าแม่เฮ็ดหยัง โอ้ย มะลิก็ได้วะ <laughs> เอดเลดอยู่ คักจังซัว ชานม ชานมเอ้ย ไผซื่อชานม เจ้าซื่อชานมติ เออ รู้จักซื่อ อะหยังหือ อันนั้นก็ได้ เล่นอยู่เทิงตู้ผู้เดียว ชานม เจ้าซื่อชานมติ ชานม ชานมเอ้ย คือบ่หลับบ่นอน 4-5 ทุ่มแล้วก๋อ บ่มีให้เล่นนำแล้ว มันดึกแล้วลูก นั่งเบียดนั่งซี้กันอยู่นี่ล่ะ ขนมันสิติดกระโปรงแม่เนี่ย ชุดนอนน่ะ โอ้ยเนาะ นั่งไกลๆ กันก็บ่ได้เว้ยเฮ้ย ชานม หยับไปไกลๆ แม่แน่ เดี๋ยวยุงตอมแล้วเฮ้อ หาหยังกินบัดเนี่ย เจ้าซื่อชานมติ ขอเฮ็ดเด้อ มึงเห็นนั่งวะ นั่งไกลๆ แม่ก็บ่ได้เนาะ ชานมเนาะ โอ้ย โอ้ย มันจะเป็นคัก <laughs> มึงเอาเด้อ โอ้ย จึงแม่น ยังก็บ่กัด กัดก็มักจะจับมือหน่อยหนึ่งก็สิหลับ อันนี้ก็ขอให้แตะหน่อยนะ แตะหน่อยนะ นิดนึง นิดนึง ขาว่า โอ้ย <laughs> ตัวยาวจัง เอา จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้ย หางโดนหน้าแม่ใคร เบิ่งเอาเด้อ โอ้ย จั่งแม่นเนาะ ลูกชายเนี่ย ลูกชายแมวเนี่ย นอนอยู่นี่แหละ บักหล้า ขาไขว้กันดีจัง ชานมเอ้ย ชานมยังไม่ง่วงเหรอ หนูยังไม่ง่วงเหรอลูก ฮะ มาออซ้อแม่อะไร ไม่ต้องมาแกล้งหลับตาเลยนะ อยากให้แม่หยอกเหรอ เดี๋ยวผมแห้งแม่ก็จะไปนอนแล้วนะ นะคะ <laughs> ตัวยาวๆ โอ้ยเนาะ อยากให้เล่นนะ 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 เล่นก็ได้นะ เล่นก็ได้ หมั่นเขี้ยวเนี่ย เล่นแล้วมันหมั่นเขี้ยวเนี่ย นอนแผ่ให้แม่ดูดิ อ่ะ นอนแผ่หลากัน โอ้โห กัดมือแม่เฉยเลย